เปิดอีกแล้วสบายดีทุกคนกล่าวทักทายสบายดี FC อันนี้ก็เป็นคลิปที่สามเฮายังอยู่บ้านหน้าบักหมีบ้านไอเพิงอากอยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อันน้องน้อยสาวลาวสิพาไปเลาะป่าพี่น้องเพิ่นสิพาไปบอนที่อันบ้านเพิ่นน่ะนับถือเป็นบอนศักดิ์สิทธิ์เพิ่นว่าพี่น้อง ไปหลายคนพี่น้องน้องฟ้าใสฟ้าใส
จะเก็บกันคนละ
สบายดี
ซันเดย์
สบายดี
ซื้อได้ไรนี่ท่านในแนะนำโตวสาม
ชื่อซันดี้
ซื้อหยังเกาะ
ชื่อซันเดย์
เฮียนของได้บ่ได้เฮียนบ่
เขาก็หนึ่ง
ปหนึ่งอายุจักปีแหละ
ห้า
ห้าปี
หก
เฮาอัน
หกปี
พาใช้ว่าหกปี
ข้อยอยู่ป. สองอะแปดปี
แสดงว่าเจ้า
อันนี้หกปีอยู่ ป. หนึ่ง
เจ้าคือเฮียนอันนั้นแท้ <laughs> มื้อนี้เฮาก็มีกระแปงไปนํพี่น้องเฮาสิเอาไปท่านะเฮ้ยบ่แม่นเฮาสิถือไปหยังพี่น้องมาเบิ่งนํกันเนาะใส่อันเฮาถือถูกไปนํพี่น้องมี
คือว่าข้อยเรียนไวนี่วะ
แข็งก็แข็ง
ถูกพร้อม
สบายดีคลิปใหม่หรือเปล่าเนี่ย
สิไป แม่นคลิปใหม่แล้ว
สบายดี FC น้องซุปเด้อ
คลิปนี้เป็นคลิปที่สามแล้วพี่น้องเฮายังบ่ทัน
น้องดาซ้ายกินพี่น้อง
สายกิน กินหยังล่ะตอนนี้
กินทุกวันมักตาล
กินทุกอย่างที่มีในมือใช่ไหม
ข้าวฟังไทย
เปลือกแน่
กินมัดเปลือก นี่ล่ะ
ขนาดแค่เปลือกหมองนี้ยังกัดบ่ได้
มันอ่านบ่มันแข็งบ่
มันแข็ง
นี่มันแข็งเลย
ได้แตะรูนได้แตะรูน
ไปพี่น้องเขาสิมือนี้ก็สิมาพาพี่น้อง FC เลาะเบิ่งบ้านหน้าบักหมี่พี่น้องข้างในนี่ทางเพิ่นหันดีพี่น้องดิเพิ่นเพิ่นจะปูเป็นปูนไว้อุ้ยแต่ยังให้บ้านซะสุเขตได้อนี่พี่น้องเอ้ย
คักเนาะ
อ้ายจะหันกินเบียร์แล้ว
ซื้อจิตเลย
อุ้ยบรรยากาศดีขนาดพี่น้องฟ้าบรรยากาศโคตรดีเลย เป็นบรรยากาศยามแรงๆหาโมงพี่น้องบรรยากาศ
เย็นอยู่นี่
สิเลาะก่อนเนี่ยจังค่อย
ก็จะมีเจดีย์อยู่นี่เนาะ
เดินทางเมื่อ
หือ
อยู่น่ะ
อยู่นี่บ่ เออแม่นแม่นมีเจดีย์อยู่หน้าพี่น้องนี่บ้านชาวสุขเอิ้นถาดพี่น้องเจดีย์ใส่อัฐิ
ให้เฮ็ดอย่างว่าแจ็คหน่อยเนาะ
อัฐิแบบว่า เพิ่นเพิ่นเป็นหน้าเพิ่นอยู่ไร่อยู่หน้าบัดซะเนาะเพิ่นเอา เพิ่นเอามาตั้งไว้
เอาไม้มาใช้มาเผาพื้นนะเออเขาทาง
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทางไปนะพี่น้องทางเพิ่นก็ปูดีขนาด เป็นปูนไปเลยนะ
ทรมาน
บ่ไหวเด้
เดี๋ยวสิไปถามอันน้องน้อยซาลาว่าทางเพิ่นไป ไปเมื่อนาเมื่อไห้บ่พี่น้องไปอยู่นี่เพิ่นยืนอยู่ตรงนี้
เพลงเหรอบ่อะไรสูง
ย่างไป
นี่แอว
ไปถ่ายคลิป
เอา
เพลงอะไร
แม่นอันนั้นนี่ก็มีแต่ทุ่งนาพี่น้องนี่
แต่ส่วนร้ายเขาเจ้าก็มากราบไหว้ขอขอพรแล้วก็ขออันขอหวยแบบง่ายๆเนาะเพราะว่าใจ
มีแต่ทุ่งนา เอามาพังมันก่อนพี่น้อง
ชื่อใจ คนพระลานเขาเจ้ามาตลอดนะเขาถือเด้น้องนัดฟังบ่
เข้าเหียนนำกัน
ฮะ
ถือได้
หวย
หวย
อุ้ย
นี่ใจกะ
จริงเหรอ มันมีเรื่องเล่า
เอาคันคันเห็นคันแบบ
มีประวัติบ่นี่
มันมันแล้วแต
เห็นใครเห็นมัน่ไหน
มันแล้วแต่บุญไผบุญมัน
เออ
ว่าไผสิเห็นโตหยังเนาะ
แบบเห็นนะนะแมน
เออ
แล้วแต่เพิ่นสิให้บอกง่าย
แม่นแม่นแม่นได้ อะถือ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 แล้วก็ย่างไปเลย
แต่หมอนะก็มันแบบ
แจ้งอยู่บ่
หมอนะเป็นคนที่
อืม
คนยามเล็กได้เห็นแบบเขาเจ้าตะกี้เด้เขาเจ้าอะยามเล็ก แบบว่าไปหาแบบคือคนตะกี้หั้นนะเอาเอาอีสังดูดคือในโทรทัศน์จังซี่เด้
เออ อืม เออ
แต่เขาแบบเขาขุดลงไปเพราะว่า แบบมันขึ้นมาเองค่ะแบบขุดแล้วแบบนี้มันขึ้นมาแบบยามว่าซี่หั้นแหละแล้วมันติดของเขาหั่นนะ
อืมเออ ทางนะพี่น้อง
เขาขุดขึ้นมาเพราะว่าเป็นหม้อแบบนี้
น้องน้อยสาวลาวเรามาตั้งแต่เฮิงปานใดเห็นเห็นนี่
แม่น อุ้ยแต่แต่เขายังบ่ได้เกิด แต่แต่พ่อแม่ผู้
อู้แต่ แต่แต่ข้าวพ่อแม่เออ
หลายร้อยปีหรือว่าหลายพันปีพู้นแหละเนาะสาวน้อยเนาะตามที่ว่า
แม่น
แสดงว่าแต่ดุนแล้วพี่น้องเพิ่น
สร้าง
แม่น
เล่ามา
มานี่มี
แต่โดนแล้ว
แบบว่ามีมีเรื่องสืบมีมีเรื่องเล่า
ต้นไม้ใหญ่ใหญ่จั่งซั้นเนาะท่านผู้ชม
แม่นแต่แต่รุ่นเฒ่าเฮาผู้
มาเนาะเออแม่นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเพิ่นเล่ามาเนี่ยเพิ่นเว้าเพิ่นบอกนะพี่น้อง
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้แสดงว่าต้นไม้ใหญ่
แม่น
อืม
ใหญ่นี่เพิ่นว่าหลายพันปีแล้วต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ต้นนั้นใหญ่สี่คนห้าคนกอดบ่ได้หุ้มกันได้อยู่ทางนี้
อืมพี่น้องเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งเลยเนาะ
ใหญ่
ต้นไม้ที่
แม่ บ่อยู่ทางนี้ต้นไปทางนี้
น้องน้อยสาวลาวว่าเป็นต้นไม้ที่หลายหลายปีแล้วพี่น้อง
ค่ะ
อืมพี่น้อง
ตอนนี้เราถ่ายคลิปวิดีโอ
บ่แม่นติเด้
ผู้บ่าวโสดอยู่บ่
อันนี้คือคนป่าแห้งไอ้แม็ก
ฮะ นี่คือว่า
เจ้าคือบ่สบายดีกล่องข่อยไอ้แม็กพี่มาดู
ว่า ใครอยากได้ใครอยากได้
สวัสดีครับ
เออสิหาย
คุณเป็นใคร
เป็นคน
คนโสด
เข้าใจ
เป็นตากล้องครับ
เย็นบ่
เป็นตากล้องครับ
เด้อระวังเด้อ
พี่น้องเขาสิไปนำกันหลายคนสี่ห้าคน
อ๋อมีของมาเป็นเย็นเขาเออ เออนัดว่าจะหาแฟนใหม่ท่านผู้ชม
สวัสดีถือกับแปลงอย่างก่อนหมู่นะพี่น้อง
ต้นโพหรือต้นไม้จะเห็นป่าอยู่วัดนี่เนาะ
ต้นไม้ อยู่วัดแม่นอยู่วัดก็มีต้นโพ
อืม เออต้นโพแล้วก็หมู่บ้านใดที่มีต้นตาลเพิ่นว่าจะเป็นหมู่บ้านที่แบบ
หลาย แบบ
คนอาศัยอยู่หลายหลายร้อยปีแล้วเพิ่นว่า
อืม
อืม
เพราะว่าต้นตาลนี่ซ้ำสิใหญ่มานี่ก็
ไอ้แมงวันเจ้าต้นหยัง
อันนี้แหละตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า
ต้นมะพร้าวที่แมงวันเจ้าต้นมะพร้าวเนาะ
หลายอันนี้เขาเจ้าบัก
บ่ได้บ่ได้ได้กินง่ายๆได้ต้นตาล
อืมเขาเจ้าบักนำ
อ๋อ
แบบมักตาลยามเฮ็ดนาแล้วมักตาลหล่นใส่ข้าวเด้แล้วเขาเจ้าบัก
อุ้ยแต่เบิ่งแถวนี้ก็ยังมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆพี่น้อง
อืมอืม
เขาบักหลายต้นตาลอยู่นี่หลาย
ทางไปขากะลีพี่น้องเอ้ย
หลาย
อืม แบบกินอันนี้เลยเนาะใครอยากมากินก็ได้เนาะแบบคือดินจั่งซี้นี่
แม่น
นี่พี่น้องย่างมาฮอดนี้แล้ว ทางจะสุดอยู่บ่อนนี้เนาะพี่น้องนี่ทางปูน
เป็นต้นไม้ใหญ่สูงๆ
ลงก็บอกต้นไม้กำลัง
ก็มีคนอันนอกพื้นที่เพิ่นเข้ามาขอพรอยู่บ่
อ้าพี่น้อง
มีเขตอันสไลด์พวกพนักงาน
สาว อ๋อพนักงาน
พนักงานก็เจ้าก็มาขอขออันนั้นแหละ ขอหวย
อืม
อุ้ย
โอ้อยู่นี่มันศักดิ์สิทธิ์ขอหวยได้เพิ่นว่า
อ้าวสิเว้าอันนี้นี่อันอันนี้หอมาเฮซักนี่แบบ
อ๋อ
ไปแกะไปบะได้เฮาก็ยัง
หอมเหสักทางใด
เด้ทางนี้แหละเฮาทางนั้นแม่น
เออแยกไปทางนี้
ไปหั่นบ่
หยัง
อ๋อ
แบบเขาเจ้าอยากสมมุติว่าอยากไปเฮียนบ่หรือว่าอยากผ่านนั่นผ่านนี่บ่ก็มาแก้หรือว่าแบบ
เออ
โอ้มาขอ
อืม
มาขออันนั้นเขาเอิ้นว่ามาบาให้เพิ่นช่วยเนาะ
อืมหั้นแหละ แล้วก็ได้แล้วก็มา
อืม
มาบะ
ไผอยากได้หยังมาบาให้เพิ่นช่วยเพิ่นก็ช่วยอยู่นี่อ๋อสาธ
แม่น แต่ได้อีหลีได้
ุ
ได้อีหลี
เป็น
ผู้นี้ล่ะขึ้นตัวนั้นล่ะสิไปตัวนั้นล่ะก็ออกมาตัวนี้
อันนี้ก็เป็นตามความเชื่อแหละเนาะน้องเนาะเนาะไผเชื่อแนวใดก็ได้แนวนั้นแหละ
แม่น บางบางคนก็เจ้าก็จะบ่เชื่อหั้นนะแต่
อืม
อืมแม่นเลยเรื่องแนวนี้บางคนก็บ่เชื่อ
เห็นบ่ต้น
อืม ถ้าเจ้าบ่เชื่อเจ้ามาขอเจ้าก็บ่ได้เนาะ
มันแล้วตามความเชื่ออืม
แม่น
มันก็แล้วตามความเชื่อ
คือเราตอนน่ะตอนเราสิไปเรียนเราก็มา มาอั่นมา มาบะ
โอ
อืม้
ไปเรียนอยู่ไส
ไปเรียนอยู่นี่นะในนี่ อ่า แล้วก็
นี่พี่น้องต้นไม้ก็จะเห็นเลยเนาะ
ได้แล้วก็เราก็มาแก้
อืม
จะเป็นป่าสงวน
แบบเราอยากเข้าในสายที่เราอยากเรียนเนาะ
แม่น แม่นแม่น
น้องน้อยมาขอเพิ่นก็ได้ให้ได้เข้าในสายที่เพิ่นอยากเรียน
อ่า
ตามที่เพิ่นขอไว้ โอ้
แม่น
สาธ
แต่ส่วนหลาย
ุ
เขต เขตไกลก็มามา
เออ
พะลานเพียงพะลาน แบบแถวพู้นนะแถวผู้ไทยผู้ก็ลงมา
อ๋อ โอ้ นี่แม่นเพิ่นนี่บ่
อันนี้ต้นไม้ยางอันนี้
โอ้ ต้นไม้ยางใหญ่ที่น้องน้อยเว้าเนาะ
ต้นยางบ่นี่ กล้าว่าจักปีหลายปีแล้วเนาะหลายปีบ่
ใหญ่ขนาด หุ่มสามสี่คนบ่หุ้มว่าซั้น
โอ้ต้นนี้ยังบ่ใหญ่ต้นนี้ยังบ่ใหญ่
นี่ยังบ่ใหญ่บ่นี่
แม่น
โอ้น้องน้อยสาวลาวว่าต้นนี้ยังบ่ใหญ่พี่น้อง
บ่เขตนี้ต้นไม้จะเขตเขตที่ใหญ่บ่เห็นบ่
ใหญ่ได้พี่น้องคิดว่า เดี๋ยวสาวสุกสิเข้ามาให้เบิ่งเนาะฮะใหญ่ได้พี่น้อง
อันนี้ต้นแดงต้นไม้ไม้อันนี้จะเป็นราคานี่ต้นนั้น
อันเมื่อกี้นี่ต้นยาง ไม้หยัง
ไม้แดง
ไม้แดงไม้ดูไม้ดูมีบ่
อ๋อ
ไม่ดูก็มี
เป็นป่าสงวนเนาะ
ต้นไม้ดูอะมีพี่น้อง
ก็มีบ่คนมาลักตัดน้องน้อย
โอ้ยตาตัดเขาก็ไหมโลดแหละเพราะมัน
โอ้ บ่มีคนมา
เออ
เป็นป่าสงวน
ลักเนาะ
เออเออ
ขนาดมันล่มนี่ก็ยังตัดบ่ได้เลย
โอ
เออ
บ่มีบ่มีใครเอาเลย
้ ต้องไปบอก
มีแต่ลำ
เพราะว่าก็คือก็คือนะคะแหละคันว่าเอาไปก็เพิ่นนำ
บ้านเพิ่นเนาะเวลามันรก
แม่นแม่นได้
โอ้ แม่นต้นไม้
เพิ่นนำ
เนาะ
ใหญ่นี่
แม่น
ตามที่น้องน้อยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่นี่มีมีมีเพิ่นอยู่ไดเนาะ
อุ๊ย คน คนลุก
อืม
แม่น
มีเพิ่นอยู่
เพิ่นรักษาว่าซั่นซะ
โดย
เพิ่นนำ
เพิ่นรักสมรักษาแถวป่า
อืม
แต่
ตอนนั้นน้องนาถ่ายรูปกับต้นไม้ใหญ่ อั่น อั่น ผู้ อ่า เขาเจ้ายังท้วงว่าบ่ให้ถ่าย เขาเจ้าว่า
เอาบ่
ต้นไม้ใหญ่เพิ่นจะมีแบบของอยู่ในหั้นหั้นนะ
แม่น
โดย
เออ
เพราะว่าเพิ่นโอ๊ยเราก็ถูก <laughs> คนลุก
อืมหนาวโดย อืม
แต่ทางนี้ยังบ่มีต้นไม้ใหญ่หลาย แต่ทางหน้าต้นไม้ใหญ่หลายหลายแรงอยู่ทางใด
เออ
โดย
ทางอาจจะเป็นเขตของพระรามใต้นี่แหละประมาณนี้แหละ
โดย
เขตเฮาทางนี้ทางป่าสงวนอ่าทางอัน
กระเจียวมีอยู่นี่
อืม
หอนี่
กำลังเดินป่าพี่น้อง
ถ้าเราเหนื่อยล้าต้องเดินเข้าไป
<laughs> ถ้าเราเหนื่อยล้าต้องเดินเข้าป่า
โดย
อุ้ยฉันเฮาหลอกนี่แล้วแถวนี้เฮ็ดปวกออกหมดแถวนี้หาเด้
อืม
เออเขาเจ้าเขียนอันนี้ก็ต้นยางพี่น้องดิป้อพี่น้อง
ต้นไม้งาม
สืบอีก
นี่ดิสูงสูงพี่น้องเอ้ย
ชื่ออันนี้
อืมสัตว์บางงามสื่อจิกเลยป้าพี่น้องนี่ดิ
ให้มองตัวนาแบบผ่าผ่าโอ้ปลายมันกุดหันเด้
เด้อพี่น้อง เป็นป่า ต้นไม้ลายอดี
โอ้
ยามพ้นผ่าเพิ่นเนาะ
แม่ นๆๆๆปลายกุดคือแปลกแท้ต้นนี้เนาะ
แม่น
ใส่
เด้แต่ว่าอันนั้นต้นมัน อันใบบังไว้
เพราะว่า ผ่าผ่าแล้วมัน
โอ้ ฟ้าผ่า เงียบขนาดท่านผู้ชม
หมา
นี่ยังห้องน้ำมัน
เจ้าก็เคยเข้ามาหาเห็ดตินะนี่
เคย เคยหมดโอ้ยทั่วมาเลย
มานอยู่อะหลายแล้วเนาะเฮ็ดหยังเฮ็ดปวก
หลาย เห็ดปวก
เฮ็ดปวกเฮ็ดเฮ็ดดิน
คันเฮ็ดดินน่ะทางนั้น
เออเฮ็ดดินเฮ็ดขา
เฮ็ดดินเฮ็ดพุงหมูเฮ็ดเฮ็ดพุงหมูเหรอวะนะฮะ
เออ เออ มาหาเห็ดด้วยพี่น้องเบิ่งป่า
เฮ็ดเพาะก็มีได
อุ้ยเฮ็ดพอเนี่ยของโปรด
โอ้นี่บ่เรือนเพิ่นบ่
แม่นอันนี้เฮือนเพิ่นเฮือนอันนี้
เออเออ
โอ้สาธ
นี่พี่น้องเฮามาหอดละ
ุ มาฮอดมาถึงแล้ว
มาหอดได้เด้อพี่น้อง
เอาเนี่ยหนึ่งเอาอันนี้ เอาเด้อมาบามาคอยคือให้เพิ่นว่ามา
เอานี่แหละ
แบบให้เรารู้จักเนาะ
เอาดอกไม้เด้
อ๋อสาธุสาธุสาธุ
เออ
เอาเด้ออย่าตูเด้ออย่าตูอย่าถ่วงได้ลูกหลานมากราบมาไหว้เด้อ
โดย เพิ่นชื่อว่าปู่หยัง
มีปูก็ห้องเนี่ยปูเขาก็บ่ฮู้คือกัน
อืม แต่แต่หอมว่าเนี่ยปู
แม่เนี่ยปูปูยาปูยา
นี่พี่น้อง
แต่ที่เขาเห็นแล้วได้อันหนึ่งแล้วมันก็หลีกลงแล้วก็เฮ็ดให้ใหม่อีก
อืมลมพัดบ่
อืมเฮ็ดให้ใหม่ที่เพิ่นขันไว้เลย
ถือเด้อ
โอ้หนัก
นี่
โอ้หนัก
กินเลย
เอาแสดงส่วนแสดงว่าช่วงหน้าฝนหนักมากยังอยู่นี่
แบบคนตกลายดี
นี่มันจะไปนะเฮาก็ไปมาอีก
เอามานี่
ทุกคนตอนนี้น้องน้อยสาวลาวก็ได้พาพวกเราย่างมาหอดแล้วเนาะพี่น้องบ่อนนี้ก็เป็น
มา ไปกิน ก่อนนะ
บ่อนที่ปู่เพิ่นอยู่เนาะ
ได้
อ่าฮอรักเมืองเนาะฮอรักบ้านเออฮอรักบ้าน
โหเด้คนอันแบบอันนี้อะไรมีคน
ที่ฮักว่าทางตะวันตกแต่ว่าฮอปากเซเฮาเอิ้นอิหยังวะ
หอตะบะ
ฮอจะบ้าน
บ้านเขาเอิ้นหอตะบะ
บ้านน้องนาเอิ้นอิหยังอันนี้
ปัญหาบ่มี
บ้านจะบ่มีบ้านข้อยก็บ่มี
บ้านบ่มีบ่บ้านข้อยเอิ้นหอตะบะ
ปัจจุบันหอหลักเมืองบ่
แบบว่าอยู่ที่เพิ่นปกปักรักษาบ้านเราเนาะแม่นตั้งแต่
ทางผู้ชายมาทางอันนี้เขาสิเอิ้น หกหกแน่เนอนเพราะว่าบ่ได้มีคนอนามัยเนาะก็ย้านแบบอนามัยก็อยากอนามัยอยู่แต่ว่าย้านรบกวนเพิ่นเด้แบบเพิ่นตื่นเพิ่นท่วงเด้สมมุติ
อืม อืม
น้องนาว่าสิถามอยู่ว่าคันว่าขออนามัยเพิ่นได้บ่หั้นนะ
เขาก็ย้านคือกัน เอาได้เฮาก็ย้านเด้เฮาก็บ่นั่นปานใดเนาะ
คนจีนเพิ่นนี่เพิ่นมาไหว้ปานคนจีนแท้คือดิน
ว่า ฮะ
เฮาเฮาเฮาจับได้บ่
ปูนบ่
ได้เจ้าก็เอาแป้งอันนั้นเด้ขอจับก็ได้เดี๋ยวใส่แป้งนำร้านให้เด้ทางหลังเด้
โอ้ แป้งแล้วนะ โอ้แป้งจังซี้แม่นบ่โซ
แบบเจ้าก็ยับเข้าไปอีกแล้วก็เอาแป้ง
เดี๋ยวเราสิไปขอพรนำเพิ่นเนาะพี่น้อง
โอ้ใส่ให้เพิ่นให้แม่นบ่โอ้แบบเวลาคนอยากมาขอหวยหยังหั้นบ่ก็ใส่โอ้สาธุเด้
ลูบๆก็ได้โดย แม่นโอ้ขอแม่นขออยู่นี่เด้อ
อ เอาเด้อขอให้ท่านผู้ชมแหน่อันน่ะเจ้าปู่เนาะ
สามดอก ได้บ่เลยดิ
เจ้าปู่สาธุเด้อ
แม่น
เอาเบิ่งเอาเด้อ
ขอให้เห็นสามโตจะจะ
โด
ว้า
ยมื้ออื่นมื้ออื่นอะลองโพสต์เบิ่งใกล้ๆเนาะ
อันนี้แหละจะเป็นแบบคำเขียว คำเขียว
คำเคี้ยว
อืม
นะมาขอแต่เฮงๆโชคๆ
เพิ่นคือเอิ้นว่าคำเคี้ยว
มันเขียวเลย
มันๆมาขอพรมื้อนี้
เห็นไหม
เจอแต่สิ่งดีๆนี่ขอให้ท่านผู้ชมเบิ่งพอนี่มาเจ้าบ่ซื้อเนาะ
เพิ่น เบิ่ง อืม
ท่านผู้ชมเห็นเลขหยังน้องรักเห็นเลขหยัง
เดี๋ยวบ่ซื้อ เดี๋ยวเบิ่งเลยพี่น้องเดี๋ยวเขาสิเบิ่งเลย
เห็นหกบ่
โอ้ย
เห็น
มื้อเช้าหลายคักแท้
หนึ่งหนึ่งโอ้เป็นหกนี่นี่เนาะตัวทั้งท้ายเนาะเอา
โอ้ย
มา
เห็นหยังก็ตามแต่ดวงของไผของเราเด้อบ่ถูกอย่าว่ากันเด้อท่านผู้ชมเด้ออันนี้ก็ขึ้นกับความเชื่อบ้านเราเนาะ
เดี๋ยวจะจะเห็นนะ อืม
อืม
คิดว่าพวกอ่ามีโทรศัพท์มาแหละเราหาบโทรศัพท์นะเราก็ยื่นอยู่ว่าสิน้ำน้ำนี่แหละ เดือนหา
อืม
เราก็หับโทรศัพท์ฮัลโหลแล้วเราคิดว่ามาแล้ว
อืม
มาแบบมาแบบสไตล์แบบ
แม่ถ้าพี่น้องอุดมสมบูรณ์เนาะ
มาขอมาไพ่มาไพ่กับทั้งนั้น
เอาไฟอยู่ทางพุ่น
อ่า
มักยางป่าอยู่ทางนี้บ่
ฮะ
มักยางป่าจักบ่
หมากอีช่างหมากย่างปลา
มักยางป่าหน่อยน้อยๆมันเป็น
หมากเอี้ยงหมากย่างปลา
สีส้มๆหั่นเด้
ยางปลาคล้ายๆหมากอันนั้นเด้เหลืองๆ
มัก เอิ้นว่าหยังมักปางบ่บ่
อย่างหัว
มักปางบ่เอิ้นว่าซั่น
บ่แม่นหมากปราง
มักยางป่าแหละเราเอิ้นว่า
เออหมากยางป่าแถวนี้อันอาจสิบ่มีบ่แม่นหมาก
หกทาง
นี่เด้
ขาง
หอดเลยได้
มักพาง
คล้ายๆแบบ อ่า
เด้พี่น้องเรามาฮอด
หมากลองกองแต่ว่ามันเป็นสีเหลือง
หอมเหสักเนาะพี่น้อง
แล้วก็
เนี่ยเขาเขาจูดไฟแล้วมันลามตอนน้ำป้า
อยู่ในนี้เป็นหยัง
หัว
เห็นบ่
เกาะเวลาเพิ่นบ้าอิหยัง
หน่อไม้
แม่คันเพิ่นแบบ
เออเขาหาไปแล้ว
บ้าอีสังกะยาแบบเรื่องเงินเรื่องคำก็คือกันแบบบ่แม่น
ต้องมานี่
มีแต่น้องเกิดใหม่เด้
แบบบ่แบบบ่มีนะแบบจังแบบอยากละอีสังอยากเฮ็ดอีสังกะยานะ
อ๋อ
แม่น
เจ้าก็มาขออยู่นี่หั้นนะ
เออ มาขอพรมามาว้าอืม
อีมา แบบมาขอแล้วก็มามา มาบ้าเฮาก็
แบบลักษณะว้าแล้วก็
บ่เป็นว่าวคือกัน
แม่น
แล้วก็มาบ้าแล้วก็คันได้แล้วก็มาแก้ได้
เออ มาแก้ตามความเชื่อพี่น้อง
อ๋อ
แม่นเฮ็ดปวกนี่ออกมาได้อแถวนี้
อู้
แถวหลังเฮือนเพิ่นนี่
นี่วะนี่
เออ
น้องน้อยสาวลาวว่าเห็ดปวกออกแถวนี้นำพี่น้องนี่เด้
ออก
ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องหอมเหสัก
อันนี้บ่การคนในบ้านนี่แหละรวมกัน
อ๋อ
เห็ดนี่นี่
แม่นค่ะ
เวลามีอันเพิ่นเฮ็ดพิธีตามฮีตคองเพิ่นก็จะมากินข้าวอยู่นี่เนาะ
มารวม
แม่นโอ้ยเต็มเลยจ้ะบ่
กินข้าวสามัคคีอยู่นี่
อืม
ปูสาดอนามัยอันนี้บ่ได้มีคนเข้ามาเด้
อืม
โอ้ อันนี้แม่นหยังนี่บักเดือบ่นี่โดน
เพิ่นเพิ่นจะก็มักมาข้อ
มะเคาะ
โอ้บักค้อท่านผู้ชม
มาข้อนอก
ต้นมะเคาะ
นี่เห็นว่ามันจะมีพระที่ยังข้างในแบบอีช่างเด้เด้ฮะ
นี่พี่น้อง
โอ้เนาะใส่กุญแจไว้เนาะ
นี่เขาใส่กุญแจแล้ว
มีอันนั้นพร้อม มีไฟเก็บแสงพร้อม
ไว้เด้
โซลาร์เซลล์
โอ้เขาจะใส่โซลาร์เซลล์ให้ได้
เขาเจ้าใช้โซลาร์เซลล์นะพี่น้องเห็นดิ
แบบกลางคืนแล้วก็หุง
อ่าอันนี้จะเป็น
เขาจะใส่ล็อกไว้ข้างนอก
อันนี้จะเอิ้นว่าอิหยังนะ
ฮะ
เป็นหอ
หอมเหสัก
อันนี้บอลอันนี้
บอนเพิ่นเฮ็ดหยังไง
หอมาเฮซักแมน
บัดในนี้เด้
หอมาเฮซักหรือว่าหอรักเมืองก็แมน
เออ
หอรักเมืองก็คืออยู่นี่
แมน
บัดนี้เด้ซะ
คันบอกง่ายๆก็ อันนี้เฮือนครัว
อืม
อันนี้ก็ชาวบ้านปลุกระดมเงินกันนั่นแหละมาเฮ็ด
นี่เป็น
อืม
เนาะ
อืม
ยามมีงานก็เฮ็ดกินอยู่นี่
แม่นตะกี้
มันก็
เลย
ตะกี้ยังบ่ได้เป็นแบบนี้ได้
สะดวกเลยเนาะ
อืม
ตะกี้แต่บัดนี้เฮาไป
มาเฮ็ดคักมาขอพร
ไปเฮียนเขามาผัดเป็นว่าสิแหละ
เออ
อันนี้
อืม
เขาได้อันนั้นเลยไหม
อืม ตัวนี้แฮ่งใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ แต่ว่าโกนมันก็
อันนี้ต้นมะขอ
ต้นมะขอ
ต้นมะขอแบบ
อืม
มาหาฉันก็บ่ได้กล้านี่
อืม
อ๋อ
บ่กล้าเข้ามาย้าน
อืม
ย้านอีหลีแหละกลางคืนนี่เราบ่กล้าอีกเลยแถวนี้
อ๋อ มันเกิดบ่มีไผกล้ามาแถวนี้
ไปอ่านเขาเอาผ้าเช็ดสีไปขันแต่มันอันนั้นแล้ว
อืม
อ๋อ
มันขาดนะฮะ
อ้า หน่อไม้เพิ่นสิกินเนาะหน่อไม้เนาะ
ยามพ้นนี่ป้าโธ่สรุสลายอยู่เลย
อ้า มีเสียงรถคนเข้ามาเดะนี่ เพิ่นเข้ามาเฮ็ดหยัง
เขาจะเอาไปทางนั้น
มาหากินบ่
มีมีหน้าบ่
บอกมีนาเขาจะเอามาเลย
มีหน้าเขาเจ้าเออ มีหน้าเขาเจ้า
ให้บอต้นไม้ทางนี้จะมีแต่ต้นเปื่อยต้นไม้เปื่อย
อ๋อ สาธุเด้
ทางไปหน้า
อ เอ้า ย่างกลับบาดนี้
นะครับได้มืดได้แบบนี้ได้
กับ
โดย
พากันมาเบิ่งแล้วก็มาถ่ายคลิปให้
เอ้าขอบใจน้องน้อยพามา
FC เบิ่ง
ฝากมา FC เบิ่งเนาะ คันว่า FC อยากมากราบไหว้ขอพรนี่แม่นอยู่บ้าน อ่า
บ้านหน้ามันมี
หน้ามักหมี่
บ้านนาหมากมี
แต่ส่วนร้ายก็จะจะมาบะส่วนร้าย
อ๋อโดย
อืม
ซื้อไก่สองโตสามโตสี่
อืม
แบบบ่อนใดที่
โต
ที่ FC เพิ่นเบิ่ง
เพิ่นแบบศักดิ์สิทธิ์
เพิ่นก็สิสวยเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นก็มาว่า
ที่เพิ่นอยากมาอยู่บ้านนาหมากมี
แม่น แต่ส่วนร้าย เทพลาน
อืม
เทพลานเขาจะมา
บ้านนาหมากมี เมืองพะลาน แขวงสะหวันนะเขต
แม่นส่วนร้ายเด้ลูกหลานเขาจะไปนั่นไปนี่เด้ต่างแขวงบอจังบอแล้วเขาจะมาบะ
อืม มาว่า
บะแล้วก็ได้แล้วก็แก้เรื่องเงินเรื่องคำก็คือกัน
อืม
คันบะได้แล้วก็แก้
หม้องนี้เด้เนาะเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าเราบ่มีกุญแจเดะอยากกราบไหว้เพิ่นเนาะ
เขามาทุกมื้อเลยบ่
ขอพรนำเพิ่น เราบ่ได้มาแต่เราอยาก
หึ
เดี๋ยวนี้เขามาทุกมื้อบ่
ไหว้ขอพรเพิ่นนะ
บ่แม่นบ่ได้มาคุมื้อประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์แล้วก็เข้ามาแบบนี้นะ
ต้อง
อ๋อ
มันสิมีดอกคนมาเฮ็ดนะ
อืม
เป็นบ่อนเก่านั่น
บ่เห็น มีหางมีหางเผิงมีหางเผิงอยู่เทิงนำเนาะ
นี่นี่นี่เห็นบ่ดำๆอยู่พุ่นน่ะ
มีหางเผิงในต้นไผสิเอาก็เอาบ่ได้ดอกพี่น้องต้นไม้มันสูง
บ่คันต่ำๆอะเขาเอาหมด
คันแม่นได้คันต่ำๆเขาก็เอา
โอ้ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดทางขึ้นเนาะ
อ้าว นี่ดำๆนี่นี่นี่เทิงนี่เลยนี่
ต้นไม้นี่
เทิงเลยนี่
ตาลาย
โอ้ย
ดังเลย
คันแบบต้นไม้น้อยๆสิเขาเอาเด้นี่คันมันจับสิค่ะ
ฮะ เออ
น้ำผึ้งมันบ่แม่นปุกละสองบ่สองแสนถูกบ่จัก
พูละสองแสนพู
อื้อ
เขาปน
โอ้น้ำบ่บ่ได้ปนคันสู่คันเขาเอา
อันนั้นเพิงอันนั้นเพิงสด
แม่น้ำผึ้งสด
เขาเห็นอะไรเอา
เขาก็ทั้งลุ่มเขาก็จะจูดไฟ
เออ
แล้วผู้ขึ้นนั่นน่ะก็ต่างหาก เขาจะจูดเชิงอันห้างเพิงเลย
เออ
จูดแล้วก็อูดแล้วก็แม่มัน
อยู่ให้มันซื่อให้ควันมันขึ้นบ่
ควันมันขึ้นแล้วแม่มันก็ไป
อืม อืม อืม
ไป
แล้วก็ตัดเอาอันนั้นมัน
แม่แล้วก็ตัดเอาน้ำมันตัวนั้นแล้วก็ตัว
ตัดเอา
เอาค่ะ
ที่อันอันนางมันก็ต่างหากนะบ่อน้ำมันก็ต่างหาก
เออ
เอาลงมาห้างหนึ่งก็ประมาณได้สองแก้วขึ้นไป
เออ มันหลายเนาะห้างห้างใหญ่ๆ
หลายๆ แพงน้ำผึ้งสด
พี่น้องตอนนี้เราก็สิเดินทางออกไป ข้างนอกเนาะ พี่น้องบัดนี้เช้าสุกก็สิได้เดินทางกลับพวกอ้ายๆเพิ่นก็สินอนพี่เนาะ
มาอินก็ยังบ่ได้เหาะจะว่ากินข้าวก่อนพอสิเมื่อมันมันใกล้เนาะ
อ้าย คลิปนี้เป็นคลิปอัน
กินข้าวก่อนจังมื้อ
น้องน้อยสาวลาวเพิ่นพาไปเลาะป่า มันยานมันค่ำขอบใจหลายๆสิมื้ออะ <laughs> ฝ่าวมื้ออะยานมันค่ำไปไปเอาเครื่องไปเอาเครื่องเล่าลงก่อนพี่น้อง
ไป ย่างไปหูไป ค่ะมาแป๊บเดียวเนาะมาบ่ได้นอนแล้วมาค่ำเลย
ทุกคนนอนนำกัน
มาลินเลยมันอันนั้นเนาะ
มื้ออื่นยังเมื่อแต่เช้าอ้าว
เขาเฮ็ดเวียกหาอันเขาเด้
เอาละตื่นเอาละ
พวกเราเป็นยูทูบเบอร์เต็มโตพวกเราแบ่งเวียก
ยูทูบเบอร์อิสระ
ไปไปเอามาตัวนี้ขึ้นรถมาผู้ใดดีหลักเอาเลย
เอาละ
จาก
เอาละตื่นมาก็เครื่องมือเลย
ลักมามาเลยพี่น้องเฮาก็ไล่มามาแต่ว่าหน้ามีเฮาก็ว่า
มาตั้งแต่สวรรค์ตั้งแต่บ้านซอกอะประมาณร้อยหนึ่งปะร้อยหนึ่งเขามาพี่อีก
ไป
เออแม่นนั่นแหละลอยเนาะ
ร้อยรู้นะ
อืม
ลอยลัก
สัมไปใส่สัมไปเมืองโคงบ่
เช้าสุ
เมืองโคงดอยซาน
แม่นเมืองโขงเด้ลอยไป
เอาออกไว้แหละข้างหน้าดีกว่าลืมบอก
เอาแลกเครื่อง
อ๋อไป
มีแตามีแตาโอกาสหน้าพี่น้องเอ้ยจังสิมาหลินใหม่จังสิ
ฮะ เมื่อนาจังมาแบบว่ามาก็มา
ขอบใจ
ใจเด้
นอนแล้วนะ
ขอบใจน้อง
อมาส่ง
ขอบใจ
มาแล้วเด้
มาส่งอ้าย
สาว
อบ่
เด้อ
สุขขอบใจแฟนเพิ่นเนาะมาส่งเด้อหาอากอยมื้อนี้
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ว่าจะไปเล่นชวนอลิตาก็บ่บ่ทัน
พวกเรา
บ่อยากไปอยู่แต่ว่าก็โอกาสหน้าซะ
ได้ไป
อืมเรารู้จักกันแล้วเด้รู้จักกันแล้วก็
บางที่ก็สิ หรือว่าบางที่ก็สิหาส่วนหมู่ส่วนหยังมาหลินนำเราอยู่โอกาสหน้าสิมาหลินนำอ้ายอากอยอีกพี่น้อง
แลกเฟซแลกหยังกันแล้ว
เออแซดมาแล้ว
มื้อนี้ก็ดีใจหลายเนาะได้มาเฮือนแล้วครั้งแรกได้มาบ้านนามีครั้งแรกพี่น้อง
ข้อยก็บ่ฮู้ว่าสิอันนั้นหยัง
นครนนท์
บ่ฮู้สิหับแบบใดชนะกะเออแบ่
ก็บ้านเฮานี่
คนกันเองเนาะ
เอาไป
แหล้ว
ธรรมดา
กินบ่แบ่
หืม
แบ่กินบ่
อุ้ยกินแล้ว อุ้ยกินแล้ว ไว้ปัญญัง
อย่าคือนักเลงภาษาอู้กินเลย
พอแมันพอแมันมาคือบ่กินนะ อุ้ยกินแล้ว
อืม
โอกาสหนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดติดตามนะพี่น้องเนาะ
นี่แหละทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe เด้อเด้อ
เป็นกำลังใจ
ย
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ไปดินปาเซ่กับทักหา
เดี๋ยวไปดินบาเซ่กับสีส่วนเลยหน้าไปดินเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ฝากไปติดตามมือหน้าเด้อแล้ว
โดย โด
เฮ็ดเฮ็ดเพจบ่
ย อ่ามีเพจกับ
เป็นเพจ
YouTube ชื่อน้องนาพาทัวร์เป็นภาษาไทย
ของหน้าพาทั่ว เขาเขาไปเบิ่งคลิปแล้วเนาะพี่น้อง
ฝากเด้อท่านผู้ชมเด้
สาวสุกก็คิดว่าเราถ่ายคลิปกับม่วนอยู่พี่น้องฝากเขาไปเบิ่งในเด้อแล้วก็
อ โดยขอบใจหลาย
ฝาก
น้องดาซ้ายกินเด้อพี่น้อง
น้องรักซ้ายกินพี่น้องไปบัดนี้สาวสุกก็สิพร้อมลาพัดจากกลับเนาะพี่น้องเนาะดีใจร้ายมื้อนี้
เพิ่นว่าบ่ฝากอากอยดอกคนติดตามหลายแล้วเพิ่นว่า
คนดำ
คนดำคนดำ
คนดำ
เออมานากก็มาใหม่
มือหนาสิมาสั่งความบุญไหวใหม่
ขอบใจที่มาเยี่ยมยามกันอะ
บ๊ายบาย ขอบใจหลายๆเด้อจ้
บา
ขอบใจคือกัน
า
ยเดินทางปลอดภัยเด้อ.